ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะได้ลง2คลิปเลยแหละครับทุกคน วันนี้เนี่ย จะมาทำ tedet สอนทุกคนอีกนะครับ วันนี้ข้อที่จะทำ ขอหาก่อน เอาข้อสัก2ข้อ tedet ประจำวัน2ข้อ เฮ้ย2ข้อสิ เงียบก็ดูก่อน โอเค2ข้อละกันนะ เอาข้อ นี้ กับข้อ นี้ โอเค มาดูข้อนี้ก่อนเลยนะครับทุกคน แหวบ กำหนดความสัมพันธ์ของรูปให้ดังนี้ อันนี้คือภาพแรก ภาพที่2นี้ยุบทุกคนสังเกตความสัมพันธ์ของมันไหมครับ ตรงนี้คือวงกลมดำ ต่อมาตรงนี้วงกลมดำ ล้อมรอบ แทนที่จะเป็นวงกลมดำอยู่ข้างใน ส่วนอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมขาวล้อมรอบ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมขาวอยู่ด้านใน ก็หมายความว่ามันสลับที่กันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาหาอันนี้นะครับ เราก็จะต้องเอา หกเหลี่ยมดำ เอ้ยหกเหลี่ยมขาวกับสามเหลี่ยมดำ ทุกคนเจอไหมครับ ใช่แล้วครับ อันนี้นั่นเอง ตุ้งตุ้ง มา เราก็ไปข้อ อีกข้อกันเลยนะครับ โอเคครับ มา อันนี้ เขาถามว่าเลือกจุดเริ่มต้น ของ เฮ้ยเลิกจุดเริ่มต้นจากปลายเส้นใดเส้นหนึ่งที่มีตัวเลขกำกับ 2. การเดินให้เดินลงล่างหรือเดินในแนวนอนเท่านั้น 3. ถ้าพบจุดตัดให้เปลี่ยนทิศทางเดิน 4. เดินจนถึงเป้าหมายซึ่งอยู่ที่ส่วนปลาย ด้านล่างของเส้นนี่ครับตัวอย่าง ชึบมาตรงนี้มีเส้นตัดก็มาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้มีเส้นตัดก็ลงมาตรงนี้ชึบตรงนี้มีเส้นตัดก็ลงมา ชึบตรงนี้มีเส้นตัด ตรงนี้มีเส้นตัดอีกก็ลงมามีเส้นตัดก็ลงอีก ก็เลย A นั่นเองทุกคน มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนี่เมื่อเดินจากจุดเริ่มต้นและ เฮ้ยแต่ละ หมายเลขจาก1ถึง5ตามกติกาของเกมขั้นบันได การเดินทางจากจุดเริ่มต้นใดมีผลลัพธ์ที่ปลายทางจากต่างจากจุดอื่น มาดูกันครับ เลขไหน ต่างจากพวกกันนะ มาดูกัน เอาหมายเลขหนึ่งก่อน หมายเลขหนึ่งใช้สีน้ำเงิน ชึบหมายเลขหนึ่งเวียบ เวียบ เวียบเวียบ เวียบเวียบเวียบปึ้ง โอเคนะครับ อันนี้คือหารกันได้เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วครับได้7นั่นเอง ต่อไปเอาสีแดงละกัน หมายเลขสองใช้สีแดงมา ชึบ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 ตรอ เนี่ยครับ ข้อ2ก็จะลงตรงนี้ ชึบชึบ2 7โอเคได้7เท่ากันครับ แสดงว่าเลข7คือเลขที่ถูกต้องตัวไหนไม่ใช่เลข7เอ่ยมานี่สีเหลือง เลข3ชึบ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  ชึบชึบ ชึบ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56ทุกคนอันนี้ตอบ8เฮ้ย ถูกหรือเปล่านะไปดูอันอื่นดีกว่า อันที่4หมายเลข4จืบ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  ชึบ5 3 15 5 7 35นี่ครับ ต่อมาเลขที่5เลขที่5ใช้สีม่วง ชึบจืบจืบ เฮ้ย จืบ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  เนี่ยครับ นี่เราก็จะได้6 7 4 12ทุกคนข้อนี้จึงตอบ3นั่นเอง โอเคครับสำหรับ tedet วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ